โดยทุกคนมื้อนี้ nudmanee ก็ได้มีโอกาสได้มาเนาะขึ้นไปจุดชมวิวอ่าเขา สทรอยู่เมืองพัทยาเนาะก็เลยมารีวิวถนนให้ทุกคนได้เบิ่งนำเนาะอันนี้ก็คือทางขึ้นของอ่าจุดชมวิวของเพิ่นเนาะก็สวยงามอีหลีเนาะเป็นตามาขนาดเลย ทางก็อ่าบ่ได้ย้านเนาะทุกคนสวยงามอีหลีเนาะก่อนสิไปเบิ่งจุดชมวิวเนาะ สบายดีเบิดทุกคนเด้อมื้อนี้ nudmanee พาทุกคนมาอยู่ที่จุดชมวิวเนาะเขา สทรเนาะอยู่เมืองพัทยาเด้ออันนี้ก็เป็นอีกจุดชมวิวหนึ่งเนาะที่คนน่ะพัทยามาอ่าขึ้นมาถ่ายรูปเป็นจุดที่ดังเลยแหละที่เขามาถ่ายรูปเช็กอินแบบว่าเบิ่งวิวงามๆสวยงามแบบนี้เนาะแล้วก็นักท่องเที่ยวผู้ใดมาก็มาแวะเนาะ มาถ่ายรูปเบิ่งวิวงามๆแบบนี้เนาะ อ่าทางหน้าที่เราเห็นนี่เป็นทะเลเด้อแล้วก็มีอ่าเรือเนาะที่เห็นท่าเรือไปเกาะล้านหั้นนะทุกคนเห็นบ่วิวสวยงามเลยเนาะมื้อนี้ nudmanee ก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาก็เลยมารีวิวให้อ่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าหมู่เพื่อนผู้ใดที่ว่าอยากมาเที่ยวพัทยาจั่งซี้นะก็ search เข้าใน Google มันก็จะเห็นเนาะพิมพ์คำว่าอ่าจุดชมวิวเขา สทรจั่งซี้นะมันก็สิขึ้นเนาะแล้วก็มาเบิ่งวิวงามๆแบบนี้เด้อ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆอ่าจุดชมวิวเนาะนี่นะสวยงามหลาย งามบ่ทุกคนงามหลายเนาะเบิ่งวิวแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นตึกเนาะเป็นตึกแบบเห็นเมืองพัทยาเลยแหละแบบมีอิหยังแหน่ก็เห็นหมดเนาะเพราะว่าอยู่หม้องนี้มันสูงหั้นนะก็เลยแนมเห็นซุหมดซุมุมเนาะอยู่หม้องนี้เขาก็เปิดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเด้อทุกคนถ้าผู้ใดอยากมาก็คือแบบกลางคืนก็ขึ้นมาเบิ่งไฟเนาะเบิ่งแสงสีจั่งซี้นะก็ได้เนาะแต่ว่ากลางวันนี่ก็คือแบบมาเบิ่งบรรยากาศแบบมาถ่ายรูปงามๆแบบนี้ก็ได้เนาะนี่สวยงามเลยทุกคน วิวงามแรงเนาะบรรยากาศคนก็บ่หลายปานใดเด้องามอะทุกคนสวยงามอีหลี เดี๋ยวหนูจะจะให้เบิ่งวิวรอบๆเด้อว่าเป็นจั่งใดเนาะ เห็นบ่ เมืองพัทยาเด้อทุกคน อันนี้ก็จะเป็นยามกลางเว็นเนาะ ยามกลางคืนเขาก็เปิดเด้อ แบบว่าถ้าผู้ใดอยากมาถ่ายไฟจั่งซี้นะก็เขาเจ้าเปิดให้ขึ้นอยู่เนาะ มาชมซี้นะ สวยงาม ที่เราเบิ่งเห็นนี่ก็คือ อ่า โค้งๆนี่ก็คือชายหาดพัทยาเนาะ จะมี อ่า ถนนเลียบชายหาดเด้ๆอยู่หม้องนี้เลยเนาะ ถัดมาก็จะเป็น Walking Street เนาะ ที่ อ่า เขาเปิดให้คนย่างเล่นจั่งซี้นะ แล้วบางคนเขาก็มานั่งจิบๆกินเบียร์กินอิหยังจั่งซี้นะ นี่ก็คือวิวงามๆเนาะ เดี๋ยว nudmanee จะพาทุกคนเข้าไปทางใน ยังมีอีกทางในเนาะ เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะ สวยงามอีหลี เดี๋ยวเราจะย่างเข้าไปทางในเนาะ อ่า ที่เราเหลียวเห็นอยู่นี้ก็คือสถานีวิทยุของเพิ่นเด้อ นี่ สทร พัทยาเนาะ ที่เห็นอยู่ต่อหน้าเรานี้เนาะ ย่างขึ้นไปทางเทิงก็จะมี อ่า จุดชมวิวอีกแห่งหนึ่งเนาะ แบบขึ้นมาอันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าย่างเข้าไปทางในมันจะมีอีกหม้องหนึ่งเนาะทุกคน เดี๋ยว nudmanee จะพาย่างเข้าไปเบิ่งเด้อ ร้านที่เห็นอยู่ทางหน้าเรานี้ก็คือแบบเขาขายดอกไม้ธูปเทียนเนาะ ให้เข้าไปไหว้ อ่า กรมหลวงชุมพรเนาะ เข้าไปทางในเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางย่างขึ้นไปเด้อ ขึ้นไปจุดชมวิวอีกหม้องหนึ่งเนาะ ก็จะมีดอกไม้งามๆแบบนี้เนาะ สีชมพู สีขาว อิหยังงามขนาดเลยเนาะ พอเราย่างขึ้นมานี่ก็จะมีแบบดอกไฟงามๆแบบนี้เนาะ นี่อีกจุดหนึ่งเนาะ สวยงามอีหลีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในเด้อ เมื่อกี้ที่นุชอ่าอยู่หั้นก็คือแบบอีกจุดหนึ่งเนาะ แต่ว่าเป็นทางนอกเนาะ อันนี้จะเป็นอยู่ทางในเนาะ วิวก็จะประมาณนี้สวยงามอยู่เนาะ สวยงามอีหลี แต่ว่าบริเวณภายในนี่มันจะเห็นมุมอยู่ใกล้ๆกว่าเนาะ กว่าอยู่ทางนอก สวยงามอยู่ทุกคน ที่เราเห็นอยู่ทางหน้านี่ก็คือแบบเขาเจ้ามาขอพรเด้อ แบบว่า อ่า มา มาบนไว้เนาะ ถ้าผู้ใดสมหวังแบบว่าสมปรารถนาแล้วก็มาแก้บนด้วยการจุดกระโพกเนาะ อยู่หม้องนี้เลยเนาะ ที่เขาจุดเมื่อกี้นี้เนาะ เสียงก็จะเปล่งปลั่งเปล่งปลั่งหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือตู้บริจาคเด้อ ถ้าว่าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเนาะ มีใจศรัทธาก็มาหยอดเหรียญหม้องนี้ได้เนาะ เฮ็ดบุญเนาะ ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเนาะ อ่าวพัทยาเนาะ แต่ละจุดเพิ่นก็จะเขียนป้ายให้เราเนาะ อ่า ก็อ่านออกได้น้อยหนึ่งเนาะ ภาษาไทยเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นวิวเนาะ ท่าเรือไปเกาะล้านเนาะ ก็จะสวยงามทุกคน แล้วก็เห็นโค้งๆชายหาดเมืองพัทยานั่นเองเนาะพี่น้อง ที่อ่าจะมีถนนเลียบชายหาดเลยแหละ ก็จะสวยงามเนาะ จะมีตึกแบบสูงๆงามๆแบบนี้เนาะ ก็คือเมืองพัทยาเด้อ ถ้าผู้ใดได้มาก็คือรู้แหละว่าอยู่หม้องใดเนาะ แบบงามๆแบบนี้เลย จะเห็นวิวสูงๆแบบว่าเมืองพัทยาจะเห็นแบบสูงงามแบบนี้เลยอะทุกคนเห็นวิวแบบไกลเลยแหละ ตรงนี้ก็คือสวยงามอีหลี ถ้าได้ขึ้นมาก็คือบ่เสียเที่ยวเลยเนาะ คุ้ม คุ้มสุดๆเลยแหละ ได้เห็นความสวยงามเนาะ นี่ อันนี้ก็คือเฮือเด้อ เฮืออยู่เกาะล้านนั่นเองเนาะ ถ้าเฮือไปเกาะล้านบ่แม่นเกาะล้านเนาะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศสดเลยที่นุชมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งในมื้อนี้เนาะ นี่นะทุกคนพอเข้ามาทางในเนาะ อีกมุมหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นสถานีอ่าวิทยุของประเทศไทยของเพิ่นเนาะ อยู่บนเขาเลยทุกคน สัญญาณก็ดีนี่ แล้วก็มีอ่ามาไหว้มาไหว้พระขอพรตรงนี้เนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นวิวอ่าอยู่เทิงเขาเนาะ เขา สทรพัทยาเด้อทุกคน งามหลาย แดดจัดๆเด้อทุกคน งามงามตรงนี้ก็จะมีกล่องกล่องส่องทางไกลเด้อส่องเบิ่งวิวจั่งซี้นะทุกคน อ่าพอเข้ามาทางในนี่เนาะเพิ่นก็จะมีร้านกาแฟให้เรานั่งกินแบบชิลๆก็ได้เด้อสำหรับคลิปนี้นุชก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากมาพัทยาก็อย่าลืมมาหม้องนี้เด้องามแฮงเนาะเบิ่งบรรยากาศแบบจุดชมวิวเขา สทรเนาะหม้องนี้ที่นุชพามาเนาะสวยงามอีหลีทุกคนวิวงามเห็นเมืองพัทยาหมดเลยอะทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ nudmanee แด่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ nudmanee เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะแล้วก็ขอขอบใจสบายดีเบิดทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะบ๊ายบายสบายดีเบิดทุกคนเลยเด้อนี่บรรยากาศเนาะงามหลาย